สวัสดีทุกท่านนะคะที่ติดตามช่อง YouTube Channel ของครูดาเนาะ ก็ขอขอบพระคุณมากที่ให้โอกาสครูดาได้ช่วยเหลือได้สร้างบุญนะคะได้ให้ความรู้ หากทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูดาตอบออกไปแล้วทำให้แล้วเป็นประโยชน์ ต่อทุกท่าน ก็ถือว่าเป็นบุญกุศลมากๆนะคะที่ครูดาได้รับกลับคืนมา อย่างน้อยก็ทำให้ทุกท่านนี้สบายใจเนาะ คำถามนี้ถามว่าบอกมาว่ามีขีดถูกยืนยันแล้ว3ขีด นะคะ ก็คือเขาพูดถึงตรงนี้เนาะ ครูดาวให้ดู ขีดถูกแล้ว3ขีด ก็คือ กดตรงเหรียญเลยนะคะกดตรงเหรียญเลย ก็จะขึ้นแบบนี้ นะคะ อ๋อเดี๋ยวก่อนที่เขาพูดถึง3ขีดนี้ก็คือตรงนี้นะคะเขาเช็คตรง3ขีดนี้เนาะแล้วก็ไปที่ ข้อมูลส่วนตัว แล้วเขาก็เห็นขีดถูกเนี่ยค่ะ3ขีด นะคะ ทีนี้ จริงๆแล้วครูดาเคยบอกแล้วนะคะว่าการยืนยันเนี่ย ถ้า Facebook ผ่าน ก็เบอร์โทรศัพท์ก็ไม่จำเป็นไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดทำได้ก็อยากให้ผ่านทั้งเบอร์โทรและ Facebook แต่อย่างบางคนเนี่ยไม่ได้เปิดโรมมิ่งไว้ นะคะไม่ได้เปิด เบอร์โทรไม่ได้เปิดที่สามารถโทรไปต่างประเทศได้อะ ก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่าเบอร์โทรเนี่ยที่จะส่งนะคะ SMS เนี่ยมันต้องส่งไปต่างประเทศมันก็ต้องใช้ โรมมิ่งอะค่ะ ก็คือส่งไปต่างประเทศอะค่ะก็คือต้องซื้อบัตรที่จะสามารถโทรไปต่างประเทศได้นะคะ แล้วทำไมถึงบอกว่า มัน ยืนยันด้วย Facebook แล้วผ่านเลยได้เลยได้ค่ะก็เพราะว่าถ้า Facebook ของคุณเนี่ยเชื่อมกับเบอร์มือถืออยู่แล้วเวลาเราบัญชีเราหายหรือเราเข้าบัญชีเหรียญพายไม่ได้เราก็สามารถเข้าด้วย Facebook ได้อะค่ะยืนยันด้วย Facebook ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย ยังจำบัญชี Facebook ไม่ได้ด้วยเอาละสิมีปัญหาเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเรายืนยันไว้ด้วยหมายเลขโทรศัพท์เนี่ยค่ะมันก็จะ ปลอดภัยกว่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือต้องยืนยันด้วยอีเมลต้องผ่านอันนี้จำเป็นมากแล้วก็รหัส ผ่านต้องผ่านต้องตั้งรหัสให้ผ่านด้วย ทีนี้เราจะมาดูว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องยืนยันด้วยเบอร์มือถือหรือว่า อะไรอีกไหม เราเช็คตรงนี้ได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าตรงเนี้ยนะคะ ข้อที่ 5 เนี่ยเป็นสีเขียวแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วอะค่ะ ก็คือมันผ่านแล้วก็โอเค ไม่ต้องกังวลแล้วนะจ๊ะ ก็คือโอเคแล้ว แต่ว่าเหมือนที่ครูดาวบอกอะหากทำได้ยืนยันด้วยเบอร์มือถืออะมันจะดีกว่า ก็เพราะว่า อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ ถ้าเบอร์มันหาย ถ้าบัญชีหาย เข้าบัญชีไม่ได้ เราก็สามารถไปเข้าเครื่องใหม่ หรือเข้าเครื่องเก่า แต่ว่า บัญชีมันโดนล็อกไปอะไรแบบนี้สมมุติ เราก็สามารถที่จะเข้าด้วยเบอร์โทรศัพท์ได้อะค่ะ ทีนี้อย่างบางคนนะคะ เหมือนที่ครูดาบอก อย่างกรณีของครูดาเคยเจอเนาะ ก็คือเราเนี่ยไม่ได้ ยืนยันนะคะ เราไม่ได้ยืนยัน เบอร์มือถือไม่ได้เนี่ยครูดาหมายถึงนะคะ ก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เปิดโรมมิ่งอะค่ะ หรือบางคนนะคะ บางคนอาจจะ โทรศัพท์ต้องต่อซิมจาก iPhone ไปใส่ Samsung ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นแล้ว ก็เคยมีคนทำแล้วผ่านทำได้ มันมีสาเหตุอะค่ะ ก็ถอดซิมจาก iPhone เนาะ เพราะว่า iPhone รุ่นใหม่ๆ บางทีมันไม่ให้เฉยเลยบางเครื่องอะค่ะ ก็แปลก ก็ถอดซิมไปใส่ Samsung แล้วก็ยืนยันจบ นี่มีหลายรายมากเลยค่ะที่ทำแบบนี้ นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปดาวน์โหลดแอปพายใหม่ใน Samsung นะคะ เปล่า แค่เอาซิมอะค่ะไปใส่แค่นั้นเองนะคะ แล้วก็พอดีเมื่อกี้ที่ครูดาพูดสะดุดอะเพราะมันมีคำถามมาหลายคำถามอะค่ะครูดาก็เลยจะขอโอกาสตอบทีเดียวเลยเนาะ อย่างกรณีนี้บอกว่าทำ KYC ผ่านแล้ว แต่ข้อ 9 ยังค้างอยู่ก็คือเหรียญยังไม่เข้ากระเป๋า นะคะ ข้อที่ 9 เนาะ ก็คือข้อเนี้ยค่ะครูดาอยากจะบอกว่าไม่ต้องกังวลค่ะ รอหน่อยนะคะ รอหน่อย เพราะว่าบางคนที่ผ่านแล้วมันแล้วแต่จังหวะนะคะ บางคนก็เพิ่งผ่านเอง แต่ก็เหรียญเข้ากระเป๋าแล้วอย่างลูกสาวครูดาทั้งสองคนเนี่ย เพิ่งผ่านเอง ทุกอย่างเรียบร้อยเลยเป็นอัศจรรย์ของครูดายังค้างตึงอยู่เลย มันก็แล้วแต่จังหวะนะคะเนาะก็รอนิดหนึ่งรอนิดหนึ่ง แล้วก็ให้โอกาสเขาทีมงานภาย คอทีมได้ ค่อยๆถ่ายนะคะ ได้ค่อยๆช่วย แล้วก็ครูดาจะบอกว่า ถ้าหากว่าเรานะคะยัง เดือนตุลาแล้วนะคะ ตุลาคมแล้ว กลางเดือนตุลาคมแล้วอะถ้ายังไม่เข้าก็ค่อยตรงเข้าไปตรงนี้นะคะ3ขีดเนาะแล้วก็ผ่อนท่านรองรับตรงนี้ค่ะ เข้าไปตรงนี้แล้วก็ส่งอีเมลไป นะคะ เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้เลยเนี่ยค่ะ ส่งอีเมลนะคะ ไปเลย เนี่ยตรงนี้นะคะ ตรงอีเมล แต่ว่าของครูดาเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะแต่เพราะไม่ได้ตั้งโปรแกรมเป็นภาษาไทยไว้อะค่ะ ก็ให้ส่งอีเมลไปแล้วก็เขียนบอกว่า ผมได้ ผ่าน KYC แล้วเหรียญยังไม่เข้าอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมครับ อะไรแค่นี้เองค่ะ ซึ่งถึงตอนนั้น นี่ไงคะต้องไม่ใช่อีเมลตัวล่างนะคะ ต้องเป็นเนี่ยค่ะ wallet browser นะคะ in email เอาเรามาดูกันเนาะ เราก็เขียนอีเมลของเรานะคะ ของเราที่ติดต่อไปแล้วก็ username ของเรา นะคะ username ของเราก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ เหรียญพายอยู่ตรงเนี้ยค่ะ username ของเราเรารู้กันแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ นี่คือ username ของเราชื่อผู้ใช้อะค่ะ ให้เราเขียนตรงนี้ไปด้วย แล้วก็ จริงๆ ถ้าเมืองไทยเนี่ยจะโปรแกรมเหล่านี้จะเป็นภาษาไทยเลยนะคะ เขาบอกไว้เลยว่าที่ตรงนี้นะคะ คือต้องอะไรที่เป็นดอกจันสีแดงต้องเขียนให้หมดนะคะ ต้องใส่ให้หมด แล้วถ้าเกิดว่าโทรศัพท์เป็นของ iPhone ก็จะเป็น iOS ถ้าเป็นของ Samsung ก็จะเป็น Android นะคะ Android เนาะ ยี่ห้อโทรศัพท์ อะไรล่ะ อย่างของกูดา iPhone กูดาก็เขียนว่า iPhone นะคะ แล้วถ้าเกิดรุ่นไหนก็ตอบไป ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะคะ แล้วเราก็เขียนตรงนี้เลยค่ะ นะคะว่า เราเนี่ยได้ตั้งบัญชีประมาณเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ อารมณ์ประมาณนี้เนาะ เราก็จะบอกเขาไปว่าเราเนี่ยหมายถึงว่าเราทำ KYC อะค่ะ ผ่านไปประมาณเมื่อไหร่แล้วนานแล้วเมื่อไหร่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็บอกเขาไปว่า เหรียญมันยังไม่เข้ากระเป๋าอะค่ะ ปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะ เราก็เขียนเป็นภาษาไทยไปเหรียญมันไม่เข้ากระเป๋า เพราะอะไร ขอให้เขาช่วยเช็คให้หน่อยนะคะ เราคิดว่าเราเนี่ยปัญหาของเหรียญที่ไม่เข้ากระเป๋าบางทีอาจจะว่าตอนที่เราไปวางตรงนี้นะคะ กระเป๋าของเราเนี่ยถูกต้องไหมหมายเลขบัญชีของเราอะค่ะ กูดากดตรงตัวเลขแล้วกันนะ ตัวเลขมาเลย คือกดตรงจำนวนเหรียญนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีกระเป๋านะคะที่เราสร้างเนี่ยและที่เรามายืนยันเนี่ยตรงกันด้วยไหม เราก็อาจจะส่งบัญชีกระเป๋าของเราเนี่ยนะคะ copy บัญชีกระเป๋าของเรานะคะเพราะวิธี copy บัญชีกระเป๋าก็เข้าไปเอาใน wallet ได้เลยนะคะ เข้าไปเอาใน wallet ได้เลย แล้วก็มาวางตรงนี้ค่ะ แล้วก็บอกเขาว่าขอให้เขาเนี่ย ช่วยเช็คให้หน่อย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ เราถ้าเกิดเรามีภาพหรือ เอกสารอะไรที่อยากจะส่งไปด้วยก็ใส่เข้าไปในเบราว์เซอร์ตรงนี้แล้วก็กดส่งนะคะ แค่เนี้ย คือเราต้องติดต่อไปในแอปของเรานะคะ แล้วทาง บัญชีทางภายทางทีมอะค่ะ ทางทีมงานเขาก็จะตอบเราตรงนั้นเลยเนาะครูดาหวังว่าครูดา คงตอบคำถามได้ เข้าใจอยู่เนาะอาจจะพูดงงๆนิดหนึ่งหรือเปล่า พอดีเพิ่งตื่นเหมือนกัน <laughs> อ๋อ โอเค ขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพร ขอบคุณทุกๆท่านที่ส่งพลังบวกมาให้ครูดาเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้บุญร่วมกับครูดาเช่นกัน แล้วก็ขอให้ทุกอย่างนะคะ ผ่านเป็นอัศจรรย์กันทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ